สะพานถล่มบ้างคานถล่มบ้างแผ่นปูนถล่มเหตุใดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมผู้ว่าราชการจังหวัดโยธา หน่วยงานที่รับผิดชอบ จึงปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ แสดงให้เห็นว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่มีเลย พี่น้องประชาชนเดินออกจากบ้านไปขับรถไปผ่านถนนเส้นนี้ นะครับพี่น้องครับเราไม่รู้ชะตากรรมว่า เราจะต้องมาตายมาเจ็บตอนไหน พี่น้องครับ นะ เราคิดว่าขับไปเนี่ยตามถนนพระราม2เนี่ยพอไปเจอสะพานเราก็ไม่รู้ว่าสะพานจะถล่มตอนไหน โชคร้ายเราขับไปปุ๊บมันร่วงมาทับเราเราก็เสียชีวิต รัฐบาลไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะ หน่วยงานที่จ้างผู้รับเหมาโดยทั่วไปเนี่ยเหตุเกิดซ้ำๆซากๆเนี่ย ต้องยกเลิกจากการเป็นคู่สัญญากับรัฐ นะครับ โดยทั่วไปนะ ต้องยกเลิกนะครับการไม่ยกเลิกเนี่ยทำให้ถูกตั้งคำถามว่า มีการรับเงินใต้โต๊ะหรือเปล่า เป็นพวกเดียวกันหรือไม่ คือโดยทั่วไปเนี่ยทำงานผิดพลาดบ่อยๆเนี่ยพระราม2เนี่ยมีข่าวเรื่อยเลย นะเดี๋ยวคานถล่มเดี๋ยวแผ่นปูนถล่มเดี๋ยวสะพานถล่มอะไรต่างเนี่ย เหตุใดบริษัทเหล่านี้ ยังสามารถ รับงานกับ <coughs> กรมทางหลวงหรือกระทรวงคมนาคมได้ มันควรจะยกเลิกการเป็นเขาเรียกอะไร คู่สัญญากับรัฐพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมครับควรยกเลิกครับ ยกเลิกสัญญาไปเลยดีไหมครับ นะครับนะเห็นด้วยก็ช่วยแสดงความคิดเห็น นะครับนะฮะ